ถ้าพูดถึงเห็ดเธอรู้ไหมว่าเห็ดเกิดจากอะไรนะ เห็ดน่ะเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรนะรู้ไหม จุกจิกรู้ใช่ไหม สวัสดีนะทุกคนฉันเป็นอัลปาก้าและตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องน้องทองนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าถึงชีวิตฉันให้ฟัง วันนั้นน่ะที่ฉันอยากจะไปเล่นปอกเด้งกับเจ้าแม่ไก่ แหมไอ้ทีแรกนะชวนฉันไปเล่นน่ะฉันก็คิดว่าจะไปเล่นอะไรสนุกสนุกขำๆด้วยกันแต่เจ้าแม่ไก่นี่สิดันมาเล่าให้ฟังว่าดันไปเสียพนันให้กับเจ้ากระรอกเนี่ยนะ เล่นพนันด้วยอะไรไม่พนันนะพนันโดยลูกตัวเองอ่ะที่มีตั้งห้าตัวอย่างเจ้ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกูหลุยกุ๊กปุ๊กปุ๊กกุ๊กชุกชิกกับกุ๊กบงกอน่ะแหม เล่นพนันด้วยลูกตัวเองนี่บ้าหรือเปล่านะและอยู่ดีๆเจ้ากระรอกก็มานะมาถามถึงว่าสิ่งที่พนันกันเอาไว้อยู่ไหนล่ะลูกไก่ห้าตัวที่พนันกันเอาไว้น่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะก็แน่นอนสิเจ้ากระรอกก็เอาลูกไก่ไปหมดเลยแล้วคิดว่าจะเป็นหน้าที่ใครล่ะที่ต้องทวงกลับมาก็ฉันนะสิเอาปากกาผู้แสนดีอย่างฉันนี่แหละจะไปทำมาให้เองทำนะไม่ใช่ตามตามไม่ใช่ทำตามตามเออตามไม่ใช่ทำ นี่เจ้าแม่ไก่ก่อนที่ฉันจะไปนะเธอก็อย่าขันมากเกินไปแล้วกันนะขันถึงชิดน่ะคิดถึงฉัน ไม่ฮาเลยเหรอ
อ้อยก่อนที่เธอจะไปนะเธอต้องรู้ก่อนนะว่าลูกแต่ละคนน่ะจะมีท่าทีที่แตกต่างกันเธอจะสามารถสังเกตได้นะลูกชุกชิกน่ะชอบร้องเพลงลูกชกช็อกน่ะชอบกินแอปเปิลลูกเชงเชงน่ะชอบวิ่งนะโอเคนะเข้าใจนะ
ฉันขอโทษฉันผิดเองแหละฉันลืมไปว่าเธอเป็น เอ็น พี ซี นะนะ อืมตอนนี้เรามีแผนที่ด้วยแล้วนะ อืมเราอยู่ตรงข้างบนใช่ไหม เราต้องไปหาพวกน้องไก่สินะนี่อะไรเนี่ย เออเออเปิดแผนที่เออนี่ไงเห็นไหมน้องชิปปี้น่ะชอบอยู่สักที่หนึ่งนะร้องเพลงสักที่หนึ่งส่วนน้องช็อตเนี่ยชอบร้องเพลงนะน้องช็อตที่ไหนน้องช็อตชอบวิ่งนะส่วนน้องแชปกับน้องชีชอบกินนะส่วนน้องเชนโทเชกำลังเล่นโคลนอยู่นะ โอเคเข้าใจเข้าใจ แต่งั้นเราไปข้างบนกันดีกว่านะ นั่นไงต้นแอปเปิลสีแดงไงเจ้าน้องชุกชิกต้องอยู่ที่นี่แน่เลยนะ ว่าไปแล้วเรากินแอปเปิลบ้างดีไหมเนี่ยกินเยอะๆน่าจะได้ไม่เหี่ยวไงล่ะ อืมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะ กด อี ฉดได้งั้นเหรอ อืมแอปเปิลน่ะมันก็เหมือนกับผู้หญิงนะนะของดีมันจะอยู่บนใช้แรงกันหน่อยนะถึงจะได้มานะ เอานั่นไงเจ้าน้องชุกชิกไงล่ะ ไปชุกชิกกลับบ้านกันเถอะ
ว่าถ้าอยากให้ฉันกลับบ้านกับแกแกต้องตอบคำถามฉันให้ได้ก่อนเอาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีหมาสองตัวตายไปสองตัวจะเหลือแมวกี่ตัว
ชุกชิกกวนมากๆระวังจะโดนตีนนะจ๊ะ
ขอโทษครับ
ชุกชิกต่อไปไปหาพี่ชุกชักของเธอดีกว่านะพี่ของเธอน่าจะชอบแอปเปิลเหมือนเธอใช่ไหมล่ะอยู่ต้นนี้หรือเปล่านะ ไม่อยู่นะนี่ฉันต้องโขกทุกต้นเลยหรือเปล่าเนี่ยเพื่อตามหาพี่เธอน่ะ นี่ถ้าฉันทำแบบนั้นมันไม่ต่างอะไรกับการงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะอ๋อนี่ไงชอบแอปเปิลแดงใช่ไหม แหมก็คิดว่าจะต้องไปโขกทุกต้นซะแล้วนั่นไงแอปเปิลแดงอยู่ตรงนั้น โอเคเราไปตรงนั้นกันดีกว่านะชุกเช็ค ชุกเช็คเธอรู้หรือเปล่านะถึงเราจะไปไม่ถึงดวงจันทร์นะนะแต่เราก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวนะมันไม่เกี่ยวอะไรหรอกแต่ฉันอยากพูดขึ้นมาเฉยๆเฮ้ย สนุกดีจริงๆนะเนี่ยชุกเช็คเธอรู้สึกสนุกเหมือนฉันไหม ถ้าพูดถึงเห็ดเธอรู้ไหมว่าเห็ดเกิดจากอะไรนะ เห็ดน่ะเกิดจากความเหงาที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าใดนะรู้ไหม ทุกชิครู้ใช่ไหม เธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ น่าจะเป็นพี่ช็อกโกล่านะพี่ช็อกโกล่าน่าจะวิ่งอยู่แถวนี้นะเธอเห็นเหมือนฉันไหม อ๋อนั่นไงล่ะนั่นไงนั่นไงพี่ช็อกโกล่า พี่ช็อกโกล่านี่ฉันเอง อัลปาก้าใช่ไหมเออน่าจะอัลปาก้าถ้าอยากให้ฉันไปกับแกแกต้องวิ่งตามฉันให้ทันก่อนนะนี่แกกล้าท้าฉันวิ่งแข่งเหรอหืม รอบนี้แค่ซ้อมนะเอาใหม่เอาใหม่ วู้ นี่เธอกล้าวิ่งหนีฉันอีกแล้วเหรอเธอรู้ไหมวิ่งแล้วโดนแซงอ่ะจะแข็งแรงกว่านอนอย่างเดียวนะเธอรู้ไหมและฉันน่ะไม่ได้วิ่งเพื่อชีวิตที่หรูหรานะฉันวิ่งเพื่อชีวิตที่มีความสุข เธอน่าจะเริ่มเข้าใจฉันแล้วสินะช็อกโกแลตผมเข้าใจแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่วิ่งหนีคุณแล้วผมฟังคุณแล้วผมซึ้งมากเลยผมผมผมรู้สึกผมรู้สึกตื้นตันใจสุดๆผมจะไปกับคุณดีมากช็อกโกแลตต่อไปไปหาพี่ของเธออีกคนกันเถอะที่ชอบกินไอ้อะไรอะแอป แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม ส้มส้มส้มลองไทยเดินหน้าเธอชื่ออะไรนะจำได้ไหม แต่นี่พี่เธอต้องอยู่ในต้นนี้แน่เลยนะไปโขกกันเถอะ ฮึมา อ๋อนั่นไงพี่เธอตกลงมาแล้วไปกลับบ้านกันเถอะจุกโบ
วันก่อนครับ ผมเดินไปตลาดครับ ทั้งตลาดนี่อึ้งกันหมดเลยครับผม
จุกโบอย่าพูดมากเลยรีบขึ้นมาเถอะ
ครับผม
ไปต่อไปเราก็จะไปหาพี่สองคนที่เหลือกันนะพี่หนึ่งคนกับน้องหนึ่งคนไปเราไปกันเถอะ อีกคนหนึ่งจะอยู่ที่ไหนกันนะ อืม คนหนึ่งชอบเล่นโคลนส่วนอีกคนชอบร้องเพลงสินะ อืมไปต่อไปเราจะไปหาพี่ที่ชอบร้องเพลงกันนะ ไปกันเถอะพวกเรามีที่ไหนที่เรายังไม่ได้ไปกันบ้างนะ วู้ บนนั้นไง จะมีเหตุตรงนั้นน่ะ และและพวกเธอ น้องคนเล็กน่ะรู้แล้วนะว่าเหตุเกิดจากอะไรน่ะและพวกเธออีกสองคนรู้หรือเปล่าว่าเหตุเกิดจากอะไรน่ะ เหตุน่ะเกิดจากความเหงาที่ทำให้เธอว่ารักเธอเท่าไรนะรู้ไหม พี่คนโตน่ะเป็นคนชอบร้องเพลงนะเพราะฉะนั้นต้องฟังดีๆนะถึงจะได้ยินนะได้ได้ยินนะ
อีก
พวกเธอเริ่มได้ยินเสียงพี่เธอหรือยังนะ
ภาษีของพวกเธอนั้น
อ๋อนั่นไงแปลว่าเราเข้าใกล้พี่เธอขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะถ้าเสียงเริ่มดังน่ะ
น่ะเป็นของฉัน ฉันจะเอาไปซื้อเต้าหู้เอามากินกับผงลำไยแบบศรัทธา
ไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ยน้าอยู่นี่
แล้วแผ่นดินจะดีในไม่ช้า
น้าอยู่นี่ น้าอยู่นี่
อีกกี่ปีไม่รู้แต่บอก
เห็นน้าไหม
กะทิดองนั่นนนี่
เห็นน้าไหม น้าบอกว่าเห็นน้าไหม
เออคุณนะเมื่อกี้นั้นเจอคุณลุงด้วยแหละเขาเอาเงินมาให้ตั้งห้าพันแน่ดีใจที่สุดเลย
อ๋อคุณลุงข้างบ้านใช่ไหม
เอา ไม่ฟังหนูพูดกันหน่อยเหรอ
คุณลุงข้างบ้านละสินะใช่คุณลุงที่ออกออกอะไรนะออกกฎห้ามห้ามพูดถึงวัคซีนเลยใช่ไหมเออนั่นแหละช่างมันเถอะโอเคโอเคไปหาน้องเธอกันดีกว่านะไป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  น้องเธอจะอยู่ที่ไหนนะถ้าจำไม่ผิดนะเธอน้องเธอน่าจะชอบ Klone ใช่ไหมหืม อือน้องเธอเป็นเด็กซะด้วยสินะ ระวังน้องเธอจะเข้าไปในจมไปในโคลนนะ
ให้เด็กไปโรงแรม
ไปเรารีบไปหาน้องเธอกันดีกว่านะ เออแล้วพวกเธอรู้ไหม ว่าถ้าเธออะอยากได้ในสิ่งที่เธอไม่เคยได้อะเธอต้องลองทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำนะอืมใช่ฉันค้น Google มาน่ะ น้องเธออยู่ไหนกันแน่เนี่ย อืม ต้องถามว่าโคลนอยู่ไหนใช่ไหม ข้างบนนั้นใช่ไหม ไปไปพวกเราไปหาน้องเธอกันเถอะ อืม และพวกเธอเคยได้ยินสำนวนจีนนี้หรือเปล่าช่วงฉิงห้าวฉวยต่อยเชิงคบด้วยชาที่มันแปลว่าเราควรเอาไก่มาคืนลงอ่ะ เอาคืนกรงไม่ใช่ลงใช่ใช่ ไปนี่ไงเจอน้องเธอแล้วกำลังเล่นโคลนอยู่จริงๆด้วย ไปกลับบ้านได้แล้วนะ อืมไม่ไม่ฉันฉันจะไม่ทำเสียงให้แกแล้วไก่กลับบ้าน โอเคนะ โอเคนะแม่ไก่ โอเคนะ หลังจากนี้พวกเราก็จะได้ไปนั่งเล่นป๊อกเด้งกันอย่างที่เราหวังแล้วใช่ไหม หืม ไหนบอกมาสิ หลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น อัลปาก้ากับแม่ไก่ก็ได้เล่นป๊อกเด้งกันอย่างมีความสุข และกระรอกก็ได้มาขอโทษที่เอาลูกๆไป และก็จบกันอย่างมีความสุข เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเอาลูกไปเล่นป๊อกเด้ง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกๆคน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ตรงด้วยนะครับช่อง NongthongTV นะ อย่าลืมนะ โอเคนะตกลงบ๊ายบาย